สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำพวงกุญแจผ้าสักหลาดกันค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำพวงกุญแจผ้าสักหลาดรูปรถนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นรูปรถตู้โฟล์คนะคะ เราจะทำขนาดประมาณ7x7 เซน ก่อนอื่นเราก็จะต้องวาดแบบก่อนนะคะ นี่เราก็จะวาด7 x 7นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมก่อน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะมาร์กตรงกลางไว้สักเล็กน้อยนะคะ พอเราได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะตัดเลยค่ะ เราก็จะพับ เราจะตัดโค้งสักเล็กน้อยก่อนนะคะ ส่วนด้านบน ส่วนด้านล่างเราจะโค้งนิดๆนะคะ ส่วนด้านบนเราก็จะโค้งลงมา อันนี้วาดไว้เป็นคร่าวๆจะได้รูปหน้ารถออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนี่ได้เป็น2ชิ้น ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะตัดผ้าให้ออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาตัดลวดลายด้านในกันนะคะ ลายด้านในเราก็ก่อนอื่นเราก็จะวาดตรงนี้ไว้ก่อนคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้จริงๆแล้วเราสามารถทำไว้ฝั่งเดียวก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกัน เราจะตัดส่วนด้านล่างตรงนี้ออกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะพับครึ่ง อันนี้เราจะตัดประมาณนี้ ส่วนด้านในเราก็จะตัด ประมาณนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนของผ้าสีพื้นนะคะ และอันนี้ก็จะคือส่วนของหน้ากากรถ ตรงนี้นะคะ และชิ้นนี้ ก็คือส่วนของ ด้านล่างนะคะ ที่เรา จะตัดผ้ามาติดเหมือนเป็นส่วนของบังโคลนรถนะคะ ตรงนี้ถ้าเราดูแล้วมัน เดี๋ยวนะคะ อาจจะตัดอีกนิดนึง นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็ตัดผ้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสีฟ้า อันนี้เราจะตัด2ชิ้นนะคะ พอเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้ากากรถนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเป็นบังโคลนรถตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัด ล้อเราจะใช้สีดำนะคะ เราจะตัดเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ตัดตรงโค้งมนๆ เพื่อที่จะมาเย็บติดด้านล่างแบบนี้นะคะ เย็บติดด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะเอามาซ้อนกันอีกทีด้านหลังนะคะ แล้วก็อีก2ชิ้น 2อย่างก็คือไฟเราจะตัดเป็นดวงกลมๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมาติดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดอีกชิ้นหนึ่ง ประมาณนี้เราก็จะนำมาติดไว้แบบด้านนี้นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงเราก็จะตัด รูปหัวใจเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาแปะไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราตัด เล็กอีกนิดนึง แปะไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเย็บกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันนะคะ แล้วก็มีอีก2ชิ้นที่เราจะใช้นะคะ ก็คือพวงกุญแจกับอันนี้เราใช้ผ้าสักหลาดสีน้ำตาลเข้มนะคะ ที่เราจะนำมาร้อยกับพวงกุญแจ แล้วก็นำมาเย็บติดด้านบนตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้เราจะเย็บริมก็ได้หรือไม่เย็บก็ได้นะคะ ชิ้นนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บกันนะคะ เราจะเย็บสิ่งที่อยู่ด้านในก่อนทุกชิ้นทุกอย่างนะคะ แล้วเราถึงจะมาเย็บด้านนอกติดเป็นทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำด้านในก่อน อย่างอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเย็บตัวนี้ติดกับด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราจะใช้ไหมสีฟ้าอ่อนนะคะ สีออกขาวๆ แล้วก็จะอันนี้เราจะใช้วิธีการเย็บแบบติดติดติดกันไปเลยอย่างนี้นะคะ พอเราเย็บตรงนี้ติดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บส่วนด้านในก่อนบ้างไปก่อนนะคะ อันนี้เราก็เอามาวาง อันนี้เราจะมีวิธีเย็บอีกแบบหนึ่งนะคะ อันเย็บแบบนี้นะคะ เราจะเย็บแบบนี้ด้านนอกนะคะ แต่ด้านในเราสามารถเย็บแบบไหนก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เย็บด้านในนะคะ ในส่วนของด้านในติดหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เรายังไม่ได้เย็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บส่วนของริมด้านนอกนี้ทีเดียว อันนี้เราก็ยังไม่ได้เย็บนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ตัดก่อน ดูด้านหลังเนี่ยบางทีมันอาจจะมีไอ้เนี่ยโผล่มานะคะ เราก็ ตัดแต่ง ก่อนนะคะ เมื่อตัดแต่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะเย็บนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาประกบ เราอาจจะใส่ใยโพลีเอสเตอร์ด้านในนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้ หรือใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พอมาประกบแล้วจะเห็นว่ามันอาจจะมี ไม่เท่าก็ตัดทิ้งนะคะ เพราะบางทีเวลาเราเย็บมันก็เหมือนจะรัดตัวเข้ามา มันก็จะทำให้เหมือนมันเล็กลงนะคะ ชิ้นนี้เราก็เย็บ เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บด้านข้างนะคะ เย็บริมทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอามาใส่ แบบนี้นะคะ เราก็เริ่มเย็บเลย เดี๋ยวอีกอันนึง เดี๋ยวถ้าเราไปถึงตรงนั้นเราก็ค่อยใส่ก็ได้นะคะ ด้านนอกนี้เราจะใช้ไหม2เส้นนะคะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้พวงกุญแจ อันนี้เราก็ใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ใส่เข้าไปด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ